สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะ
มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างนำผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมคณะลงพื้นที่เทศบาลเมืองท่าช้างเพื่อมอบเงินช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบปัญหาทางสังคมค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ที่เทศบาลเมืองท่าช้าง นายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างพร้อมคณะได้ร่วมให้การต้อนรับนายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและคณะเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีโดยในวันนี้ได้เดินทางลงไปยังพื้นที่เขตเทศบาลเมืองท่าช้างเพื่อทำการตรวจเยี่ยมชาวบ้านผู้ที่กำลังประสบปัญหาทางสังคมและได้มีการช่วยเหลือโดยการมอบเบี้ยยังชีพให้ผู้ประสบปัญหาทางสังคมในครั้งนี้อยู่บ้านเลขที่ 33/21 หมู่ 4 ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี โดยภายในบ้านนี้ที่อยู่อาศัยมีคุณยาย2คนซึ่งได้ป่วยนอนอยู่ที่โรงพยาบาล1คนเป็นโรคมะเร็งไทรอยด์และมีคุณยายที่อยู่อาศัยในบ้านอีก1คนโดยป่วยเป็นโรคความดันโลหิตและโรคเบาหวานซึ่งไม่สามารถทำงานได้ทั้งสองคนจึงได้รับเบี้ยยังชีพจากทางเทศบาลเมืองท่าช้างซึ่งมอบโดยนายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเพื่อเป็นการช่วยเหลือครอบครัวผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมในเบื้องต้นค่ะ